สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ มาพบกับไฟแล้ววันนี้มาทำคลิปความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูเนาะ ดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเลยนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ มาดูกันชาวธาตุไฟนะคะ ความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะ สิบหก ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอตัวตนความรู้สึกของคุณในเวลานี้หน่อยชาวธาตุไฟ ธาตุไฟนะ ตัวตนความรู้สึกของคุณในเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างเป็นอย่างไรบ้าง King of Swords ขึ้นมา ช่วงนี้เหมือนคนที่กำลังนิ่งนะคะ อืม เหมือนคนเพิ่งนิ่งอะ ไม่อยากทะเลาะ ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ พารามพารานบาลานซ์ความรู้สึกตัวเองอยู่ สามเหรียญ เออ อาจจะนะนะคะ คนที่เงียบไปทะเลาะกันไปเนี่ย หวนกลับมาคุยกันอีกครั้งใช่ไหม มามอบการกลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะ น่าจะเป็นอย่างนั้น อืม แต่คุณทำไมอยากโสดล่ะ ฮะ ทั้งที่แบบเฮ้ย คนที่นะนิ่งกันไปทะเลาะกันไปเขาหวนกลับมาคุยกับคุณอีกครั้ง แต่ทำไมคุณไม่สนใจ หกถ้วยอยากคืนดีไหม ก็อยากคืนดี แต่เหมือน เหมือนอยากแกล้งเขาเหรอ อืม โอ้ ไม่เชื่อใจ เอาจริงๆมีสองกรณีก็คือบางทีก็อยากอยู่คนเดียวนะ นะคะ บางทีก็อยากคืนดี Wheel of Fortune เนี่ย อืม อารมณ์ประมาณนั้น เหมือนคนที่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ ว่าจะกลับไปคืนดีไหม หกถ้วย คือความทรงจำอะมันมีนะคะ ยังมีความทรงจำอยู่ ยังรักอยู่แหละนะ เพราะความรู้สึกถึงการกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งของคนเดิมๆ แต่คุณน่ะกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนะคะ บางทีก็อยากเป็นโสดแล้วอะนะ อยากอยู่คนเดียว อยาก หรือว่ามัน มัน มันไม่โอเคเหมือนเดิมแล้วหรอ หรือว่าไม่เชื่อใจใครแล้ว ไม่ ไม่รักกันแล้ว หรืออยู่ในช่วงที่กำลังสับสนก็ได้นะ ว่า อืม จริงๆอยากอยู่คนเดียว หรือว่าอยากคืนดีกับเขากันแน่นะคะ นะ อยู่ในช่วงที่ไม่แน่ใจ อยู่ในช่วงตัดสินใจ พอมองแล้วมีความรู้สึกว่ากลับมาคุยกันแล้ว กลับมามอบความรู้สึกให้กับคุณแล้ว อ่ะขอตัวตนความรู้สึกของเขาหน่อยในเวลานี้เป็นยังไงบ้างต่อคุณนะคะ The Star คนคนนี้อธิษฐานแล้วก็มีความหวังเสมอในความสัมพันธ์นี้ นะนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ ตัวคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่มีอีโก้มากนะ เป็นคนที่นิ่งนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเอง อืม ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ อื้อหือ เนาะ เขาเป็นคนขี้กลัวนะ ฟ้าว่าเขากลัวที่จะเสียคุณไป สามดาบกลัวเจ็บ กลัวเสียใจ กลัว โอ้โห โปรเทคตัวเองหนักมากนะคะ คือเขาเป็นคนที่กลัวมากๆ ขี้กลัวมากๆ เขาก็เลย ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องกลับมาคุยนะคะ กลัวคุณปิดกั้นเขา กลัวคุณไม่รักเขา เพราะว่าเขาเนี่ยอธิษฐานเสมอเลยนะ นี่ไงเขาต้องง้อแล้วแหละ ความรู้สึกของเขาต้องง้อนะคะ ไม่ว่าเขาจะผิดหรือถูก เขาของง้อก่อน เขากลัว กลัวที่จะเสียใจมากๆ มีแผนในการง้อด้วยนะ วางแผนด้วยนะ เออ นะคะ มีวิธีการง้อด้วยนะ อืม เจ้าเล่ห์ <laughs> เพราะว่าคุณนะไม่เชื่อใจเขาแล้วจริงๆ เนี่ยเขารู้นะคะ เขารู้ เนี่ย Two of Cup เอ้ย Two of Coin เห็นไหม ไพ่ออกมาเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นฟ้ามีความรู้สึกว่าเขากลับมาแล้วนะคะ มาง้อคุณแล้วแหละเนี่ย Hierophant เนี่ย กลับมาคืนดีกัน คือเขาจะพยายามที่จะทำให้คุณกลับมาคืนดี ความรู้สึกของเขานะ เออ กลับมาคืนดี แล้วตัวคุณนะ ถ้ายังไม่ได้กลับมาคืนดีกัน ตัวคุณก็คิดแล้วว่า เพราะมันมีการแสดงออก มีทราย มีสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขาแน่นอนว่าเขาอยากกลับมา แล้วคุณนะคิดนะคะว่า เอ้ย ถ้าเขากลับมานะ นะ คุณจะเอายังไง จริงๆ ฉันอยากไปต่อไหม ฉันยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ฉันยังอยากที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า นะคะ ยัง ยังอยากคืนดีอยู่หรือเปล่า ชักไม่มั่นใจ ชักไม่เชื่อใจ เนาะ นะคะ อดีตมันจะหวนกลับมาหรือเปล่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขดีนะคะ อยู่คนเดียวก็มีความสุขดีนี่ เพราะว่าคุณเริ่มเข้มแข็งแล้ว คุณมั่นใจในตัวเองมากๆ ในช่วงนี้คุณเริ่มเข้มแข็งแล้วอะนะนะคะ มันเลยเป็น อืม คิด คิดนะว่าจะเอายังไง แล้วตัวเขาก็เหมือนกัน ตัวเขารู้สึกว่า เฮ้ยนะคะ กลัวที่จะเสียใจ กลัวที่จะเสียคุณไป กลัวว่าคุณจะบล็อกเขาจริงๆ กลัวว่าคุณจะปิดกั้นเขานะคะ ไม่ให้เขาเข้าหาแล้ว อืม ตัวเขาเลยพยายามที่จะมาง้อคุณ เพราะเขายังมีความหวังอยู่ว่าเขา เขาต้องทำให้ได้ดิ แล้วอธิษฐานด้วยนะคนคนนี้นะคะ อธิษฐานอยู่เสมอ อุ้ยขอให้ลูกนะทำสำเร็จนะ ขอให้ง้อแฟนได้สำเร็จนะ ขอให้ได้กลับมาคืนดีกันนะ จริง อธิษฐานจริงนะคะ มีความหวังอยู่เสมอเลย อืม แล้วเนี่ย ยังไงก็ตามจะพยายาม แม้ว่าจะต้องไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็จะเอาด้วยกล Seven of Swords ขึ้นมา มีความเจ้าเล่ห์ด้วยนะ <laughs> นะคะ อยากคืนดีกับคุณมากๆ เอาจริงๆ อยากกลับมาคืนดี แหม ธาตุไฟของเราก็เสน่ห์แรงเนาะนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีกุมไหม ราศีพฤษภนะคะ หรือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะ ธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะมาดูกัน มาดูกันหน่อยว่า ความรักความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ เขาจะทำยังไงนะคะ มาง้อหรือเปล่า กรณีบางคนฟ้ามีความรู้สึกว่าง้อแล้วแหละนะ แต่พยายามที่จะต้องคืนกลับมาคืนดีกันให้ได้นะคะหรือถ้ายังไม่ง้อเขาก็คิดหาวิธีที่จะมาง้อคุณอยู่ ก็ต้องกลับมาคืนดีกับคุณให้ได้ เขาแบบมั่นใจตัวเองมากๆนะว่าจะทำให้ได้อะ แทรมแพลนขึ้นมา พลังงานยังไม่หลุดจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่จบเนาะ พลังงานยังเชื่อมกันอยู่นะคะ ยังไม่หลุดจากกัน เดี๋ยวจะมาเนี่ยปรับความเข้าใจนะ การ take action การเข้าหาแบบจู่โจมด้วยนะคะ มาแบบกล้าหาญ มาแบบมั่นหน้า มั่นโหนก มั่นใจมากๆ เข้าหาแบบ แบบเข้าหาแบบ เอ้ย ชวนกันไป ชวนกินข้าว ชวนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ชวนคุยมาแบบเพื่อน มาแบบกัลยาณมิตร อืม นะคะ สามเหรียญสามถ้วย มาแบบนั้นเลย นี่เขาเป็นคนฉลาด คนคนนี้เป็นคนฉลาด รู้วิธีที่จะเข้าหาและจัดการได้ เขาเป็นคนที่เขามั่นใจตัวเองมากๆ ว่าเขาสามารถทำได้ The World นะคะ คุณไปไหนจากเขาไม่รอดหรอก อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> อุ๊ย หัวเราะนะ Justice นะคะ แล้วเขาจะทำให้คุณแบบชัดเจน มอบความยุติธรรมให้กับคุณนี่เห็นไหม ชัดเจนนะคะ เคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจน แบบทำให้รู้สึกว่าคุณไปไหนจากเขาไม่ได้อะ เนี่ยสายรุ้งเกิดขึ้น อืม ฟ้าหลังฝน ทำให้คุณรู้ซึ้งถึงคำฟ้าหลังฝนเป็นยังไงนะคะ คนคนนี้เฝ้าดูอยู่ เฝ้ามองอยู่ แล้ววางแผนอยู่ เนี่ย รอคอยที่จะเข้ามาอยู่แล้วนะ รอดูสถานการณ์อยู่นะคะ เขารอดูสถานการณ์อยู่ เขาเป็นคนที่อยู่ห่างออกไปไหม ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนหรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช่นะ เขารอดูสถานการณ์อยู่ค่ะ นะคะ แล้วจะเข้าหาอย่างแน่นอนนะ ถ้า ถ้าเหมือนคนที่แบบ แล้วจะเข้าหาแบบที่คุณตั้งตัวไม่ทันเลย เอาแบบว่า อืม แล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์รู้วิธีพูดนะคะ เขาบอกว่าคุณไปจากเขาไม่รอดแน่ๆ อะไรอย่างนั้นน่ะนะ เขาจะทำให้มันถูกต้องชัดเจน ทำให้คุณรู้สึกว่าเคลียร์ปมทุกปัญหานะคะ แล้วเขาเคารพการตัดสินใจของคุณ คุณคือคนที่เขารักมากๆ ฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณมีผลต่อใจเขามากๆ เขาจะเคารพการตัดสินใจของคุณ justice นะคะ แม้ว่าเคลียร์กันแล้ว คุยกันแล้ว มันผลออกมาจะเป็นยังไงเขายอมรับสิ่งนั้น เป็นอย่างนั้นด้วยนะ ต่อให้เขาพยายามเข้าหามากแค่ไหน พยายามเคลียร์กับคุณมากแค่ไหน เขาจะพยายามให้ถึงที่สุด พยายามให้ถึงที่สุด พยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจจะให้เพื่อนช่วยหรือให้เพื่อนช่วยกาวใจให้เพื่อนเคลียร์ก่อนก็ได้นะ เนี่ยนะคะ นะ มีการตกลงบางสิ่งบางอย่าง เอาจริงๆ จะพยายามให้ถึงที่สุดแหละ คนคนนี้มีความกล้าหาญและไม่กลัว ไม่หวาดหวั่นนะคะ มาดูข้อความจากเขาหน่อยงั้น คนวันศุกร์นะ คนวันพุธนะคะ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร คนวันเสาร์ คนวันพฤหัส ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อ่ะ มาครบแล้วเนาะนะคะ ดินน้ำลมไฟ มาหมดเลย อ่ะ ฟ้าขอดูหน่อยว่าเขาอยากพูดอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาพูดได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าคุณอะทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น คุณทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น เขาบอกว่าคุณและเขายังเด็กเกินไปนะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบเฮ้ยยังเด็กเกินไปทะเลาะกันเอาแต่ใจอะไรอย่างนั้นนะ ทั้งคู่อะไรอย่างนั้นนะนะคะ เขาไม่กล้าติดต่อคุณ เขาไม่กล้าติดต่อคุณเว้ยนี่มันรออยู่ไงเอามันรอขอโทษใช้คำว่ามันนะคะเขารออยู่เขารอดูสถานการณ์อยู่เนี่ย นะยังไม่กล้าติดต่อตอนนี้นะคะเขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะ I love you unconditionally นะคะ เขาบอกว่าเราต่างก็รู้ว่าเขาใช่เขาไม่ใช่สำหรับคุณนี่อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ ฉันคงไม่ใช่สำหรับคุณมั้งน้อยอารมณ์น้อยใจนะคะ ไม่สามารถอยู่แต่ฉันไม่สามารถอยู่คิดถึงคุณได้เลย ไหม เขาบอกว่าเขานะคะหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้สักวันหนึ่งนะคะ I hope that you can give uh, forgive me one day นะ เขาอยากกลับคำพูดของเขาที่เคยพูดกับคุณค่ะ ถ้าเขาทะเลาะกับคุณนะแล้วพูดจารุนแรงกับคุณเนี่ยนะนะคะ เขาอยากขอโทษนะ เขารู้ว่าฉันทำพังทุกอย่าง นะฉันรู้ว่าฉันทำพังทุกอย่าง ก็รู้ตัวนะว่าเขานะคะ เขาบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่ปล่อยคุณไปอ่ะเออ คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่ปล่อยคุณไปบอกเลยว่าเขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะ จนแบบเหมือนคุณมีผลต่อใจเขามากๆเขาไม่กล้าแม้จะติดต่อคุณก่อนนะคะแล้วแต่ไม่หยุดคิดถึงคุณ เอาจริงๆคนคนนี้นะเหมือนพลังงานของคุณเป็นคนที่มีผลต่อเขามากๆมีอิทธิพลต่อเขามากๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขากลัวด้วยว่าจะเสียคุณไปนะ จริงๆเอาแบบประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณน่ะนะถ้าคุณแบบว่า อยากให้เขาทำแบบไหนเนี่ยฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณบอกเขาได้เลยนะ <laughs> มาง้อฉันสิอะไรอย่างนั้นน่ะ ได้หรอได้หรอ มาขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะชาวธาตุไฟ ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวธาตุไฟคะ เขาอยากมาเคลียร์กับคุณเวลานี้ตอนนี้เลยแหละแต่มันต้องรอก่อน รอดูสถานการณ์ก่อน ฟ้ามีความรู้สึกว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยนะ จะเกิดขึ้นกับคุณและเขาความยุติธรรมความถูกต้องนะ อืม ใครสักคนหนึ่งก็เศร้าและเหงามากๆนะคะรู้สึกว่า ใครสักคนหนึ่งในชีวิตหายไปเนาะนะคะ Temperance เอาจริงๆพลังงานยังเชื่อมกันอยู่นะ ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ นี่ไง มันปรับความเข้าใจกันได้นะ ไพ่บอกมานะคะ กระเด็นออกมาเลย The Star นี่ไง เยียวยากันและกัน คืนดี ไพ่ ไพ่เยียวยา ไพ่คืนดี ไพ่ปรับความเข้าใจนะคะ เพราะฟ้ามีความรู้สึกว่ามันเศร้าเมื่อไม่มีกันและกันเนี่ย อืม Eight of Cups มันดี มันดีนะ การที่หันหลังออกมาเนี่ย ฟ้าไพ่บอกว่า เออ มันก็เป็นเรื่องดีนะ ทำให้คนคนหนึ่งสำนึกนะคะ ว่าการที่ไม่มีคุณน่ะ มันเป็นยังไง <laughs> นี่ไพ่ ไพ่ด่าหรือไพ่อยากแนะนำคะ เออ เขาบอกว่า อ่ะ นะ แล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงเห็นไหม ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น คุณทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น ก่อนหน้านี้อยาก อาจจะเด็กเกินไป รักต่างวัยหรือเปล่า หรือนิสัยอะ นิสัยเด็กอะ เอาแต่ใจนะคะ คือเขาบอกว่าคุณและฉันอะ เราคงเด็กเกินไปอะ ประมาณแบบเป็นเด็กเกินไปนะคะ ทะเลาะกัน มีปัญหาอะไรกันก็อาจจะเอาแต่ใจไม่เคลียร์กัน เพราะไพ่นี่เห็นไหม มันขึ้นมาเด็กถือดาบขึ้นมาทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาเลย คนที่เอาแต่ใจ คนที่มีอีโก้เอาแต่ใจ ดื้อดึง ไม่เชื่อฟังใครง่ายๆ ไม่ยอมใครง่ายๆนะคะ อาจจะทั้งคู่นะ คุณก็คิดว่าเขาเป็นอย่างนั้น คุณก็คิดว่าเขา เขาก็คิดว่าคุณเป็นอย่างนั้น อืม เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าหาคุณอ่ะ เขาต้องมีแผนการ และคนคนนี้เป็นคนที่นะ มีแผนการ ที่จะเข้าหาที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ เพราะฉะนั้นเขามีความรู้สึกว่านะ มันทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยรู้นะคะ สำนึกว่าการไม่มีคุณนะมันเป็นยังไงนะ แล้วเขาจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเนี่ย การเยียวยาความสุขสมหวังนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าการเข้าหาความสุขข่าวดีนะคะ กำลังจะได้รับเนาะนะคะ อืม อยู่ด้วยกันจริงๆแล้วมันมีความสุขแหละ แต่ว่ามัน มันต้องเหมือนคนที่ต้องดัดนิสัยนะคะ A Whisper of Love อยากบอกอะไรนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟของเรา การแสดงออกทางความรัก การแสดงออกทางความรักด้วยความอ่อนโยนนะคะ ความรู้สึกถึงความอยากดูแล อยากเอาใจใส่ ความรู้สึกถึงความทนุถนอม อืม ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆนะสะนะคะ เนี่ย เขาน่าจะรู้ตัวนะว่าเขาอะนะทำไม่ดีโกหกหรืออะไรหรือเปล่าที่ทำให้คุณไม่เชื่อใจเขา Seven of Swords ขึ้นมา เขารู้แหละไม่งั้นเขาไม่คิดที่จะมาง้อหรอกนะนะคะ เขาต้องรู้ว่าเขาทำผิด แล้วคนคนนี้นะ speak with love and truth เขาจะพูดด้วยความรักความจริงใจ การแสดงออกทางความรัก การพูดด้วยความรักความจริงใจ อืม เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะคุณต้องหันหลังให้เขาอีกแน่ คุณไม่เชื่อใจเขาแล้ว เขารู้อยู่แล้วนะ การที่เขาจะเข้ามาเนี่ย เขาจะต้องพูดด้วยความรักความจริงใจเท่านั้นนะคะ หรือการที่จะเข้าหากันได้ เออ ทำไมต้องโกหก ความสงบ การยอมรับเป็นกุญแจสู่ความสงบภายใน ไม่มีประโยชน์ที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม ไม่ต้องคิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงเขานะคะ ตัวคุณสงบจิตสงบใจของตัวเองไว้ก่อนเนาะ เราไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น แต่บอกเลยนี่นะ เขาบอกอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่ดีขึ้นนะ เขาดีขึ้นแล้วนะคะ เออ คุณน่ะเปลี่ยนเขาได้อยู่แล้ว แต่คุณไม่ต้องคิดเรื่องที่จะไปเปลี่ยนเขา เข้าใจไหม อยู่นิ่งๆ อ่ะ สงบสงบเราดีกว่านะคะ อยู่แบบ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนตัวเองเอง เอ๊ะ เขาต้องรู้ตัวเองว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะ ฟรีดอม นะคะ เขาบอกว่าไม่มีอะไรหยุดคุณได้ เส้นทางนั้นชัดเจนถ้าคุณต้องการให้เป็น เหมือนคุณมีผลต่อใจคนคนนี้มากๆอยู่แล้วเนาะนะคะ คุณมีผลต่อใจเขามากๆอยู่แล้ว ไม่เปลี่ยนใช่ไหม ไม่เปลี่ยน ฉันเปลี่ยนตัวเองก็ได้นะคะ ฉันนิ่งก็ได้ ฉันกลับมารักตัวเองก็ได้ อ่ะ ดูดิ ดูดิ นะคะ จะทำยังไงนะคะ ผลสัมฤทธิ์มันก็จะได้ผลไงคะ <laughs> มันก็จะได้ผลนะคะ อืม อ่ะ clear your energy เคลียร์พลังงานตัวเองดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปเคลียร์พลังงานของเขาเนาะ เดี๋ยวเขาจะเคลียร์พลังงานของเขาเอง เขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณเอง เพราะว่าคนคนนี้อธิษฐานแล้วมีหวัง แล้วเขากลัวมากที่จะเสียคุณไปนะคะ เขาเสียอกเสียใจ อืม กลัวคุณอะปิดกั้นเขาด้วยซ้ำนะคะ กลัวติดต่อคุณไม่ได้ กลัวคุณไม่ให้เขาเข้าหา นี่ เขาต้องพูดความจริง เขาต้องเปิดเผยความรู้สึก เดี๋ยว เดี๋ยว นะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> การร่วมสร้าง เพราะเขาอยากอยู่ข้างคุณ เขาอยู่อยากอยู่ใกล้คุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณนะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่ชัดเจนและเปิดเผย หรือกล้าแสดงออกกล้าที่จะพูดความจริงออกมา ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่พูดอะไรที่มันชัดเจน หรือไม่เปิดเผยความรู้สึก บอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ รู้สึกดีกับคุณมากๆ แล้ว be willing to express love เขาจะแสดงออกต่อจากนี้ ให้คุณรับรู้ว่าเขาอยากดูแลคุณ เนาะแสดงออกถึงความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรักเธอจริงๆนะ อะไรอย่างนั้น Release your ex ค่ะ ปลดปล่อยพลังงาน Become to have come to clear your energy clear energy ออกมาสองใบแล้วนะคะ แล้วก็ separation มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องห่างกัน แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้อยากห่างกันนะ การ separate ครั้งนี้นะ เพื่อให้ clear energy จริงๆ ทั้งคุณและเขาด้วยนะคะมันพลังงานลบเกินไป มันอยู่ใกล้กันแล้วมันจะยิ่ง ยิ่งไปกันยาก เออ บางทีการห่างเนี่ยมันก็ดีนะ ทำให้เราอาจจะคิดอะไรได้มากขึ้นนะคะ trust ความเชื่อ ความเชื่อของคุณมีผลมากๆเลยนะ A year from now หนึ่งปีต่อจากนี้ นานไปไหม ไม่รอแล้วหมอฟ้าสั้นใครบางคนบอกไม่รอแล้วหมอฟ้า นานไป หนึ่งปีต่อจากนี้นะคะ A year from now หรือ หนึ่งปีต่อจากนี้ ฟ้ามีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น อืม ฟ้ามีความรู้สึกว่า เออ มันต้องให้เวลานะ นิสัยสันดาน หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย หรือปีนี้มันอาจจะเป็นปีชงของคุณด้วยก็ได้หรือเปล่าเป็นปีที่แบบว่าไม่โอเคด้วยหรือเปล่านะคะ นะ เพราะว่าถ้าหนึ่งปีต่อจากนี้ ถ้ามันมีอะไรที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเป็นช่วงที่พวกคุณต้องมาเคลียร์ energy ช่วงที่ต้อง อ่า เคลียร์ตัวเองเนาะนะคะ เคลียร์พลังงานตัวเอง สมดุลพลังงานตัวเองถ้าไม่ไหวก็ไม่ไหวเนาะ ฟ้ามีความรู้สึกว่านะคะ ถ้ามันไม่โอเค ก็ไม่ต้องโอเค เพราะว่าการที่จะอยู่ด้วยกันนั้นมันต้องพูดความจริงด้วยกันเท่านั้นนะคะ การเคลียร์พลังงานเท่านั้นที่จะส่งผลที่ดีสำหรับคู่ของคุณด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่อยากที่จะเราคิดว่าเราเคลียร์แล้วแต่เขาไม่เคลียร์ นะ นะคะ รู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว freedom เลยค่ะไม่มีอะไรหยุดคุณได้เส้นทางนั้นชัดเจนถ้าคุณต้องการให้มันเป็น เพราะฉะนั้นให้อิสระกับตัวเอง นะคุณอยากเดินไปทิศทางไหนนะคะดู เส้นทางมันมันสวยงามสำหรับเส้นทางของคุณเสมอเลย ความรักครั้งนี้มันต้องพูดความจริงเท่านั้นมันถึงจะร่วมสร้างได้ ถ้ามันไม่ชัดเจน มันไปต่อกันไม่ได้อยู่แล้วตัวคุณจะรู้ดีนะคะ อ่ะ อันนี้อะไร การรักษาการเริ่มต้นความรู้โบราณ แรงบันดาลใจจากพระเจ้า อืม ใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่มีพลังเยียวยาในตัวเองด้วยนะ พลังเยียวยาผู้อื่นและพลังเยียวยาในตัวเอง มีพลังงานที่มัน มี ภูมิปัญญา มีอะไรที่มันดีอยู่ข้างในนะคะ ดึงมันออกมาใช้นะนะคะ เอาตัวเองคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เยียวยาคนอื่น รักษาคนอื่นได้ดีก็ได้ เอาเวลานั้นมานะคะ พัฒนาตัวเอง แล้ว ช่วยเหลือคนอื่นดีกว่านะ มันเป็นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะทำให้คุณมีความสุข การได้ปลดปล่อยตัวเอง ได้ช่วยเหลือคนอื่น เคลียร์ energy ตัวเอง มันจะทำให้คุณเป็น คนที่ มีความหมายกับตัวเองมากขึ้นนะ ความกระจ่างใสแรงปรารถนาพลังวิญญาณการกำเนิด ฟ้ามีความรู้สึกด้วยไพ่ใบนี้ออกมาแล้วฟ้ามีความรู้สึกถึงพลังภายในของคุณดีมากๆนะคะ ถ้าคุณฝึกฝน ในระดับหนึ่งเนี่ยฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ดี คุณสามารถ สร้างแรงปรารถนาของคุณได้ เออ คุณต้อง คุณมีดีอยู่แล้ว คุณต้องเคลียร์ energy ของตัวเอง อย่าให้พลังงานลบมันมากเกินไปนะคะ อย่าให้พลังงานลบมากเกินไป สมดุลพลังงานตัวเองนะ มีความสุขให้มากๆ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอสิ่งนั้นจะสมหวังชีวิต มีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่ปาฏิหาริย์ดีๆ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ สมดุลพลังงานตัวเองให้ได้ก่อน สำรวจตัวเองนะนะคะ สำรวจตัวเองว่าช่วงนี้เป็นยังไง ใจวุ่นวายหรือใจสงบ ไปเอาจิตใจไปวุ่นวายกับคนอื่นมากไปหรือเปล่า นะ พลังงานมันต้องดีอะนะคะ มันถึงจะได้ผลสัมฤทธิ์ เคลียร์ energy แล้วผลสัมฤทธิ์จะเกิดขึ้นนะคะ การเปิดใจคุยกันจะไปต่อกันได้เนาะนะคะ ช่วงที่ห่างกันเนี่ยมันดี มันดีให้ได้เคลียร์พลังงาน ให้คนคนหนึ่งรู้ตัวเอง ว่า คนคนหนึ่งก็สำคัญกับคนคนหนึ่งมากแค่ไหน นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละนะ นะคะ มันมีความหมายกับทุกสถานการณ์ ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเนาะนะคะ โอเค ก็จะประมาณนั้นนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ